ละนี่ละเด้อย่าแม่ ละเว้าพื้นหาเด้อครูสอน
หมอลำเด้อพี่น้องเนาะ ญาติ
มันอยากยิงเด้อเอาเหลือ
บ่าวลองเนาะพี่น้อง
การหาลูกเด้อหาเมียมันอยากเหลือ
ลำ เรื่องลำเรื่องต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะสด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 บ่ต้องใช้เวทีเนาะพี่น้อง
นอแสน หาย จีรพันธ์คันได้ยินแต่คนนอกเขาเอาใส
จีรพันธ์
เสียเนาะพระเจ้าลงกู
่ สุดบางบางเดินมาใหม่
10 กิโลจังใส่
ละปันใดเด้
ตีหาเอียวตาเดียว
สู่บักอายคันแฟน
จ้ะ
ไปได้อยู่
แฟ
มื
นนอบักอาย
อเสียวสมไปป้านะบ่
เออตีหาเอียวตาเดียวบาด รถก็สิไปแม่นบ่
สิมา
เออ
ใหม่
ก็เศร้าตัว
ให้พี่เขียน เด้อละแฟน
ไอ้
โอ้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 ยนั่นละนะ
ลูกบักสบาเอาไว้ให้จักโตนี่เด้อลูกบักสบา บักสบาสิไปตีบ้านสมิงนะแม่
เออบ่ได้ถม
นั่นละนะ
เอา
ยังสิเลี้ยงนำอีกอยู่บ่ได้ถมดอก
เออหูอยู่แต่
ขอเสียงสวดๆจังหน่อยนะครับ
มันไปเจอเขาไอ้นั่นโพดเออ
เดี๋ยวให้
ลูกบักสบาน่ะนะมักอยู่มือน่ะสิเอ้า
ขอขอบคุณขอบคุณ ที่เสียงตบมือเป็นเสียง
เออเดี๋ยว
จังหวะเขาเออ
สวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลัง
ยังเอาสิให้อยู่ดอก
เออ
ใจครับวันนี้
มีอยู่
จิรพันธ์ขอกราบขอไหว้เบิร์ดสุขุสุคนกับพี่น้องบ้านเฮา
ยาวยาว จีรพันธ์จีรพันธ์
เมื่อนี้เป็นงานบวชแม่ยายหยาดเนาะจิรพันธ์ได้มาซอย
จีรพันธ์ยาวเบิ่งเตี้ยล่ะ
ว่าจะเพิ่นเอิ้นหาอะไรจิรพันธ์ลงมาโหลดได้เลย
เออ
จังไดมื้อนี้ก็แม่ใหญ่เอ้ยขออำนวยอวยพรให้เจ้ามีความสุขความเจริญเด้อแม่ใหญ่เด้
อย่าทิ่มกันเด้อมีหยังก็ติดต่อกัน
อ ปีใหม่แล้วก็ขอให้แม่ใหญ่
ฮะ
มีหยังก็ส่งข่าวกัน
หยาด จงพ้นว่า
เออบ่เป็นหยัง
เออมีหยัง
สุขภาพกายแข็งแรงพลานามัยนี่
ดอก
ได้อยู่ดีมีแห้งมื้อนี้
เขาก็ไป หาเราตัวแต่กี้
เฮ็ดอันใดก็ขอให้
งาน
เออ
ได้เด้อแม่ใหญ่เด้อเฮ็ดกองบุญกองบวชมื้อนี้ก็ขอให้
นั้นงานนี้เขาก็ไปอยู่เด้ไปหอนเฮียนเรา เขาก็ไปตัว
นั่นล่ะ
กองบุญกองบวชนั่นละให้เจ้า
กับอีผิด
แม่นอยู่อันนี้ฮู้
สมหวังสมความ
เออเขาก็
อยู่
มุ่งมั่นปรารถนา
ไปตัวละเขาต้องมาเขาก็ไปตัวละ
แต่ที่
สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นละมื้อนี้
นั่นล่ะพ่อใหญ่ติ๋วว่าเอ้า ญาติเจ้านั่นตัวว่าซั่น
อย่าสลืมเด้อมื้อนี้จิรพันธ์ขอกราบขอไหว้
เออว่าพ่อใหญ่วัดนั่นญาติเจ้าตัวว่าซั่น
ขอขอบคุณขอบคุณ
ก็แล้วว่า ก็บ่เคยเพราะว่าข่อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะข่อยก็บ่
พี่น้องมาให้กำลังอกกำลังใจจิรพันธ์มาไล่น้ำใจ
ข่อยเพิ่งเกษียณมาอยู่บ้านนะ
มื้อนี้มาหลายมื้อนี้
ที่แรกว่าสิเอา ซุ่มที่
เอาจากก่อนอีกบ่
ลูกของไอ้พีชนี่ล่ะไก่ของซุ่มนี่ล่ะไปขอไปเลี้ยงก็เลยบ่ทันได้
เอา อันก่อนอันที่จิรพันธ์ได้แต่งมาใหม่ๆได้มื้อนี้
ของบักคำมอดก็ดีอยู่
มื้อนี้ก่อนรับ
ก็นั่นล่ะ
ไทย
คือว่า แม่ยิ่งมีผัวหลายผู้ชายมีเมียน้อยเพิ่นว่า อันนี้เป็นก่อนรับใหม่ๆที่จิรพันธ์ได้แต่งเอา
อย่าลืมเด้อลูกบักชบานั่น ขอไปแน่พ่อขอไปเลี้ยงจังแน่
เออเดี๋ยว
อันนั้นมันไม่ได้สบ
ฮะ
มื้อนั้นพอไป
ละยกสมัยคันเทคโน
ได้
โลย
10 กิโลีเฮ็ด
มีมือถือ
เวลาข่อยสิสั่น
ใช้กันเนาะดอกไปทั่ว
สั่น กิโลก็เอาไปสั่น
ละยกสมัยพวกผู้หญิง
กิโลก็เฮ็ดเสร็จแล้ว
เพิ่น
เพิ่นว่าสร้างหัวมันเถอะเพิ่นว่าสร้างก็สร้างบ่เป็นหยังดอก
เล่นเฟ ซเล่นไลน์หาผัว เจ้าหัวบวชหาเงิน ตัวละเจ้า
ข่อยบ่ได้ว่าหยังดอกแล้วแต่เรา
คือคน เฒ่าเพิ่นว่ามา
ไอ้เหี้ยจัง
เอาเฮือนเจ้าอยู่วังใดเดี๋ยวนี้
ละยกสมัยพวกพ่อลุกกับแม่ป้าเพิ่น
นี่ดิ นี่ ป้าเพิ่นนี่แม่นนี่หลังหนึง
นั่นหยอกน้อลอยกัน
หันหลังสอง
มันเอาเล็กอยู่บ่
ยาแม่เอ๋ ย คันได้นั่งเคลียร์โทรศัพท์ ยังกะเป็นดอกมัน เป็นดังกัน
เดี๋ยวเขาเนี่ยนี่
บ่เป็น บ่ยากดอก
ไปก็ไปนี่ล่ะ
ข้อยออกมาทางหนองแวงนี่ก็ออกมานี่เลย
เออ นั่นข้อยก็ลัดไปทง ไปก็ได้
เออ
ละค่ำแลงมา คอยฟังเสียงกุกเสียงกิ๊กสิโทรเข้า
แต่ตัวนั้นที่ไปบ้านแพงนั่น บักไอ้เหล้านะ ไอ้บักไอ้เหล้านั่นแหละ ที่ไอ้บักไอ้ทัดเอามาเลี้ยงนะแม่ ที่ซื้อมากับบักตุ้ยนั่น
หอดผัว
โอ้ ครับหัวหน้า
เออ กับไอ้ชุ่มนั่นล่ะ เออ
ไปนำสู่
นั่นล่ะ
เพิ่นผู้โทร
มันบ่ มันตีแบบมันผิดฟอร์มแฮงเลย
ละเมียเขานอบางคน ผัวยังอยู่เด้อโจ
เราเลี้ยงเป็นจังได๋
เออ ว่าไปตีมันไม่ ปกติมันสิชนะอันสามเนี่ย
ไป
มันชนะอันหนึ่งเลย
บ่ทันได้พอข่าว
มันก็ได้เล่นเด้
นั่นน่ะล่ะ นั่นล่ะ จังว่าข้อยว่า
ก็เลยวางปากันถิ่ม ไปหาเอา
เออ
คน
โอ้ย
ใหม่ ละคนนี้เนาะ
มันผิดฟอร์ม
มันบ่ใช่ เพิ่นหา
ก็นั่นแหละเออ
ได้ ว่าไงได้
ก็นั่นล่ะ
ละยุคสมัยพวกผู้หญิงมีผัวหลาย ผู้ชายมีดอกเมียน้อย โทรอ่อยมาหากัน ละบ่ยามกลางคืนหรือกลางวัน โทรนัดกัน
ไง ไง เจ้าจะให้ไปนำ
บ่มี
ไปบ้านน้องลมน้ำข่อยเบิ่งมั่วเขาเบิดถีบวงให้โลด
ก็แล้วแต่ละฮู้จักกัน
ละเห็นมาหลายดอกหลายแล้ว
ไปมั่วไปเบิด
จนชาวบ้านเว้ากันดอกแซวแซว
มันต้องลง
พากันหนอลงข่าว ละบ่แม่นคนหนุ่มดอกคนสาว
คือบ่ลิ้นนะเจ้าแม่
ก็มีเมียอยู่สอน ก็ยังปีนเปลี่ยนบ่ถอย ละหญิงกะเก่งบ่ใส่ย่อย ชายกะบ่คอยดอกคือกัน ละหาแต่ความสุขสำราญ เพิ่นแข่งกัน ทั้งมีชู้ กูกะกูว่าชายแท้ ละหญิงกะบ่ดอกเคยแค่ ดอกเด้อซ้ำผัวคนเก่า ละมีแต่เอากับเอา จนว่าดอกเด้อเตาห่าง เขาวาง
ว่าแต่ไป มื้อนั้นมันไปเจอหนักโพดบักสบาน่ะ ข้อยเบิ่งมัน
ข่อยจะเอาบักหวายอยู่ไปมื้อนี้ข่อยไปยังเที่ยวก็บ่ได้คู่
และยุคสมัย
เพราะว่าข้อยเห็นมันตีแล้วมันตีเขาบ่ มันบ่หยุด
หลายเฟซ
เขา แต่มันไปถือเขาที่
เพิ่นละเนาะมักหลาย
มักนี่
เจ้าหัวเนาะ
ข่อยจะไปมื้ออื่นอีก ข่อยไปบ้านสมิงบ่ได้คู่ เที่ยวข่อยก็บ่ได้คู่
บ่
มื้ออื่นก็ไปหนอง
เพิ่นละ
เดี๋ยวมาซอยเพิ่นแหละ ประมาณ 4 โมง
เป็นเมียน้อยได้แห่งดี
มีโอกาสไปก็ลองไปเล่นเบิ่ง
เออ กันนั่นล่ะ
บอกให้
ละใจผู้หญิงซื้อมือนี้ บ่กลัวบาปดอกเวรกรรม ว่าแต่ได้โกยเงิน
หัวแตกหัวแตก
หรือโกยคำ เพิ่นแล
แต่ข่อยเห็นนะบักสบานี่ข่อยมักอยู่โตบัก
บักสบาก็ตีคือเก่า
เออ บ่
บ้า
มันฟื้น ข่อยก็ย้านว่าไก่
แล้วพวกผู้หญิงเพิ่นบ่เคยเด้อกลัวย้าน ยิ่งกลัวผู้ชาย
แม่
แต่ดอกดอกเด้อพอ
เลี้ยงอยู่เดียน
และเห็นผัวเขาน้อรูป
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แน่ เอาเลี้ยงเอาลูกมันไว้แน่
ตัวซ้ำเดี๋ยวนี้เพิ่นคักหลาย
เลี้ยมหัวเลี้ยมตาคือเก่าใส่
แม่น
เลี้ยง
และใจผู้หญิงเพิ่นนั่นเนาะโหดร้าย ให้ก็เสืออยู่ดอกในดง ละบ่มันคงกับชายใด เปลี่ยนไป
ไปถ่าย ไปถ่ายคลิปอยู่
เศร้า
ไปถ่ายคลิปอยู่
นี่ตัวหนึ่ง
ไปถ่ายคลิป
ละมีแต่หาเล่นเฟซเล่นไว้ เอาคนไปไปทำนา บัดยามเขาถิ่มผัวป่า ให้หันมาหาอ้ายสิได้บ่ เจรพันธ์ดีขอ คันยินดีเด้อรับตอน
ปีใหม่บ้า
ไปนอนสอน บ่ในแนงเด้อ
ลำสดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่เวทีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้
บ่ต้องใส่เวทีเนาะพี่น้อง เอาสดๆ งานบวชหลานบ่าวลองเนาะพี่น้องเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ใหญ่ที่มาให้กำลังอกกำลังใจจิรพันธ์มื้อนี้ แม่ญาติมาให้กำลังอกกำลังใจจิรพันธ์มื้อนี้ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ ให้สุขภาพ
งานบวชหลานบ่าวลองทั้งบ้านหนองแคนเนาะมื้อนี้
ครับ
ใส่หมอลำสดเวทีสิ บ่ต้อง สดๆ เนาะพี่น้อง
ละเธอมีผัวอยู่แล้ว เป็นหยังเฮ็ดให้ชายหลง ละบอกอ้ายมา
สีวัน
มีผัวเด้ออ้าย
เอ้า
บ่ว่าหยังดอกเด้อ
แน่นอนเถอะ
ดอย
ยาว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 
เอา
บ่
เอาแบบคาราโอเกะ
บ่ บ่
เอาไหม สิเริ่มเที่ยวเพิ่นได้เนาะ ละเธอมีผัวอยู่แล้ว เป็นหยังเฮ็ดให้ชายหลง ละบอกอ้ายมาตามตรง บอกว่าหยังดอกทอง
เอาไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
ละนี่มาขอตัวอ้าย บอกว่าบ่มีไผมาตั๋วอ้ายให้หลงเชื่อ ละมักหมดใจบ่เหลือ ยังได้เห็นยังได้ฮู้ มีผัวซ้อน ก่อน
บ้านไอ้ที่ร้านค้าไอ้
พี่ชาย
พ่อใหญ่แน่นนี่เจ้าฮู้จักอยู่บ่
ไปยังก็
พ่อใหญ่แน่นร้านค้าข้างวัดนะแม่
ก็จะไม่ให้อาย ละทมทุกข์
อยู่บ้านเทพานะแม่
ง่อยเหงา
ทางวัด
มักเมียเขา
เออ
เออฮู้อยู่
หมดใจ
ก็นั่นแหละอันนั้น
เหตุจังใด
น้องเคยเมีย
ที่เริ่ม
บ่
นี่ละข่อยก็อยู่ในหันละติดอยู่ในหัน้ละบ้านก็อยู่
ได
ในตัวเดียวกัน
เออก็ฮู้อยู่ฮู้อยู่
เอาหักแล้วยกกันเลย
เอาฟ้อนไงไง สมมุติว่าปีใหม่ บ่เป็นหยังดอก ลูกหลานเบิ่งอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
จริงนะ ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รัก รักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ ยิ่งชิดไกลเราก็ยิ่งผูกพัน ความรักเราเริ่มเบ่งบานเหมือนดังสวรรค์พร้อมใจยินดี ต่อมาได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันจึงช้ำชีวิต รู้เห็น ว่าผัวเธอมี ไม่รู้ ใจดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กำของอายหรือเป็นของเธอได้มาพอเพียงกันกำของอายหรือเป็นของเธอได้มาพอเพียงกันได้รักกันกับปีได้ละหลังก่อนจรคิดก่อนตนละน้ำแต่เมียเขายกมามัวเธอหมดแล้วใจเธอแปลวบ่ย้ำมาเห็นมาอุ่นกักแน่โอ้ใจกักแน่ก็มีมือขันเราหัวเจ้าเหล่ามีคู่รักเทียงหัวละเนียงบ่มีบางเป็นเป็นอย่างเด้มาเสียเวลามาเว้ากับพี่มาเฮ็ดจังที่เสียผู้หักหลาย มารักกันจากใจ ดีเรา ค่อยเหงาบ่มีสดชื่นค่อยเหงาบ่มีสดชื่น มัน บ่เป็นจะอยู่โตพี่จังเป็นเพียงจะชู ชาวบ้านละแม่นพญาละต้องเจ้ากะลาสามมันที่หนีตัวที่นี้มาตายกันไปทำยังไงก็ตัดใจจากเจ้า คิดถึงบ่เศร้า เมียเขาเอ้ย โอ้ย ยันเสียตัวยันเสียตัวจำเผาอยู่เด้อ